โหลเห็นพี่ปูเอ่อเห็นพี่ปูปะ
เขาไม่เข้ามาเลยปะ
เออไม่ไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วอะจบแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่า
กูยังไม่เจอเจอแต่พี่วีอะ
พี่ปูไม่เจอเหรอไม่แล้วน้องนิวไปไหนวะ
เอาฝากของมาเนี่ย
เออ <laughs> ทุกคนตอนนี้เกสกำลัง ซื้อก็ซื้อก็กนอเหรอ <laughs> คนอย่างเยอะทุกคนตอนนี้คนเยอะมาก เกสไม่รู้ว่าอะไรยังไงต่อชาลีน่าจะเข้าไปหลังเวทีก่อนนะคะตอนนี้ ฮะ จอดทางนี้เหรอโอเคไหน เธอของอยู่กับเธอหมดใช่ปะ นี่ถือ power bank พี่โอเค โทษค่ะโอเคค่ะโอเค พี่ตั้มอ้าว อ่ะ แกเหนื่อยมากเลยค่ะ โอเค อะไรขยิบตาอะไรขยิบตาอะไร อะไรนะ <laughs> นั่นสิ ร้องเพลงของรู้สวัสดีครับ
คืออะไร
ฮะ
ถ่ายกันเองคืออะไร
ถ่ายกันเอง พี่ต้อมใช่พี่ต้อมค่ะ ด้อมเจอด้อม อุ้ยน่ารัก อ่ะ พี่ต้อม เขาจะไปตรงนู้นหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้มีสัมภาษณ์สัมภาษณ์เลยปะ
ไม่น่ามี
พี่ต้อมเห็นพี่ปูเห็นพี่ปูปะ พี่ปู พี่ปู ไม่ใช่พี่ปู ไม่ว่ามีมีอะไรจะถามพี่ปูเฉยๆ ฮะ
ด้านนู้นไหมเนี่ย
นั่นนี่แหละมั้งเพราะว่าอากาศ
เขาบอกให้หลีกทางตรงนี้นะคะจะเดินไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมชาลีหล่อขึ้นทุกวันเลย
จริงคนมีความรักมักจะหล่อขึ้น
ไม่หล่อไม่หล่อขนาดนี้
เออเออเออรู้สึกหล่อขึ้นทุกวันทุกวันนะออร่าออร่า เหนื่อย อันนี้ก็มีไลฟ์อยู่ใช่ไหมก็มีได้ไลฟ์เปิดของไหมเนี่ยสรุป
ตอนนี้หัวข้อกัน
อะไรนะ อ้าว งั้นเราไปปะงั้นเราไปดิ งั้นเราไปดิ แล้วแล้วอยู่อยู่ทำไม ไม่ต้องถอด จัด ปลัน จากว่าไปกับต้มไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่าแล้วต้องมา backdrop
เออพลาดเลยมัวแต่ไปอยู่ตรงนั้น ออกไปดีกว่าโทษนะคะค่ะ
ไม่เห็น
โอ้ยทุกคนมาไม่เห็นอะไร เพราะว่าตอนเราข้างๆ
อะไรนะ
เราข้างๆไหมเพราะตอนนี้เราก็มองไม่เห็น
ไม่อะเราเดินไปทางไหนต่อนะประเด็นประเด็นไม่รู้ว่าเขาเดินไปทางไหนต่อ
ไม่รู้
อยู่ตรงข้างหลังสื่อมวลชนเนี่ย อ๋อตอนนี้ก็กด
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
เออใช่ให้พี่ต้อมมาแหละเพราะพี่ต้อมมุมสูง
ต้องอยู่นู่น
ใช่ฉันอะ ทุกคนเดี๋ยวเกอาจจะออกมาข้างนอกเพราะว่าพี่ต้อมอยู่มุมสูงแล้วแต่เกอาจจะออกมารอเกไม่รู้ตอนนี้ว่าอะไรยังไงทำอะไรที่ไหน <laughs> เกไม่รู้ค่ะเกออกมาข้างนอกก่อนตอนนี้ก็มาชาลีกำลังสามสื่ออยู่นะสามสื่อ สามสื่อสามสื่อไม่ไม่ไม่รู้จะออกมาฝั่งไหนไงประเด็นอะ เออ เอ็ม วี พี เจแปนส่งของขวัญให้กามินอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
มาส่งยูริอยู่สองสอง
กามินได้เปิดของขวัญปะวันนี้
ไม่รู้ยังไม่เห็น
เออไม่เห็นอ่ะ กามินดูอยู่ครับจริงเหรอ กามินอยู่จอไม่ต้อมเหรอ
นี่มาแล้ว
ไม่เห็น
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็น พี่คะเขาจะออกฝั่งไหนเหรอคะ
ผมยังไม่ทราบ
<laughs> ไม่รู้จะไปอยู่ไหน
เราเราไม่รู้พี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ พี่ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ค่ะอะไร <laughs> อ๋อกามินไลฟ์เออใช่ใช่ลืมลืมลืมก็กามิน ซี ซี ทีวี
จะดูไหมเธอได้เปิด
ไหนอะกามินทุกคน โจทย์ เอ็ม วี พี อ๋อ สงสัยรู้สึกผิดที่เล่นตุกติก อ๋อคนไหนคะคนที่แข่งกับกามินน่ะเหรอ
น่าจะมั้งเนี่ยเทพคนนี้
นี่
เนี่ยยิงอยู่ว่าได้กะ
อ๋อคนที่มาส่งผลไอ้ส่งกุหลาบปะไม่รู้ใช่หรือเปล่า หรือว่าอะไรอ่ะ อุ้ยเขาส่งอีกแล้วเหรอ น่ารัก ทำงานครับกามินใช่ตอนนี้กามินรับอยู่ ทุกคนตอนนี้อ่าชาลีสัมสื่ออยู่นะคะ ซึ่งเกดก็ไม่รู้ว่าจะออกฝั่ง ฝั่งไหนเหมือนกันให้แต่พี่ปูเรียกเหรอ
ผมไม่เห็นเลย
เออไม่เจอ สวัสดีค่ะ คนที่
ที่เจอโรบินสัน
อ่าจำได้ที่นอนนวดอยู่ อืมบ้านด้านอยู่ข้างในตรงคลับโมรุมสัน
อ๋อ
สี่ลูกแล้วอยู่นี้
ใกล้ๆกัน
ช้าเขาสั่งให้เทพโดนตกเวลห้าสิบน่าจะ เอ็ม วี พี ฝั่งนู้นอ๋อเหรอแกไม่รู้อะสี่ลูก
ใช่เวลห้าสิบ
อ๋อห้าสิบห้าอ๋อไม่ใช่ห้าสิบห้า
ห้าสิบ ห้าสิบห้าไหน
ห้าสิบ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 ห้าเห็นผู้ติดตาม ไม่รู้ตอนนี้ power bank power bank หายไปไม่รู้อยู่กับลิฟต์มั้ง ทุกคนอันนี้นอกงานนะชาลีกำลังสัมสื่ออยู่เกตเกตไม่เบียดเข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นลมเอา <laughs> สัมสื่ออะเนี่ยชาลีทุกคนมีอะไรคุย มีอะไรพูด มีอะไรพูดก็พูดอะทุกคนชาลีวันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกดีนะแต่ไม่ไม่แต่ไม่ไม่ค่อยได้ยิน สนุกดีแต่ไม่ไม่ค่อยได้ยินก็เลยร้องไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ แต่ว่าก็สนุกดีนะครับผมทุกคน happy ชาลี happy นะครับผม <laughs> เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ค่ะตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะ <laughs> ปวดคอเลยอ่ะฉันหันอยู่ข้างเดียวตอนเนี้ย
แหมหน้าสุดเด่นเลยนะเราอะ
เอาเอาจริงอะสนุก <laughs> ไม่ได้อะไรเลย พาราดอกเขาพาราดอกเขาก็ตำนานไง
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
นี่มีคนละญี่ปุ่น
เลิกละแอปยังอะไรนะ
ยังไม่ได้ส่งเข้ามาดู
คันนี้ใคร
ไม่รู้
ญี่ปุ่นเหรอ
เออไม่แต่คนญี่ปุ่นเข้ามา
อ๋อเขารู้เหมือนเอ้ยเขาโดนตกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
โดนตกจากการที่แข่งกันนั้นวิ
I don't know
I don't know ตอนนี้นะคะทุกคนเอ่อ พี่ขา ชาลีจะออกฝั่งไหนเหรอคะ อืม ออกหมายถึงว่าสามเสร็จแล้วก็ออกออกเลยเหรอ
นี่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 
อ้าว <laughs> โอเค
พี่ศิลปินด้วยนะคะ
ตกตกใจหมดเลยตกใจค่ะตกใจ <laughs> คนแกตกใจ อ๋อเหรอเหรอชาลีชาลี โดนตกมานะอุ้ยพี่พี่พี่พาราดอก
เหมือนมีคนเรียก เดี๋ยวเรียกเขาปะ
ฮะ
เมื่อกี้เรียกเขาปะ
ไม่ได้นะ ตึงอะไรอ่ะ ไม่ได้ อุ้ยขนาดหลังยังหล่อเลยเต็ง ไม่รู้ว่ามันมีรวมไหมแต่ว่าคนมันเยอะมาก ไม่รู้ว่ามีรวมแฟนไหมเพราะว่าคนมันเยอะมากต้องหาพี่ปูพี่ปูอยู่ไหนหาพี่ปูไม่เจอ เอาพี่ต้อมอยู่นู่นอ๋อพี่ต้อมจ๊ะเอ๋ กามินบุกยึดญี่ปุ่นแล้วเหรอ เขาบอกว่ากามินยึดพื้นที่ญี่ปุ่น
ตีตลาดญี่ปุ่น
ฝากกอดชาลีด้วยไม่เอานะเดี๋ยวจะจิ้น
อะไรนะ
บอกให้ฝากกอดชาลีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจิ้นเอา กามินไม่ได้มาค่ะวันนี้กามินหยุด
ยังมีไลฟ์อยู่
นี่ไงกามิน
ยังมีไลฟ์อยู่
นี่กามิน เขาคุยกับชางมินก่อนมาเจอจาชกามินอ๋อชางมินชางเขามาปลอบเหรอ น่ารักกันนะน่ารัก ทุกคนช่วยดูแลกามินด้วยนะคะวันนี้เพราะว่าเกส วันนี้เกสมาดูแลแฟนเขาค่ะ ฝากกามินด้วยนะคะ เพราะวันนี้กาวันนี้เพราะวันนี้เกสมาดูแลแฟนกามินค่ะ นี่หล่อขนาดนี้
คุม
เทพเจแปนโดนตก เฮ้ยเฮ้ยแปลว่าเป็นผลดีเลยเนี่ยทุกคนกามินก็คือแบบ โหดขึ้นกว่าเดิม น้องเกดน่ารักขอบคุณค่ะสี่ลูกแล้วครับ เฮ้ยโดนตกก็ถือเป็นเป็นโอกาสที่ดีนะทุกคนเจแปนเนี่ยเขาหนักนะหมายถึงว่ากำลัง เขาเปย์นะเลเวลห้าสิบแต่ว่าเขาส่งยูนิคอร์นได้ดิไม่ใช่ยูนิคอร์นเพกาซัส
ดิว
เพกาซัสมันสวย เพกาซัส
ใช่
เพกาซัสย่ำดินอะ ดีใจกับน้องมีคนรักเนี่ยทุกคนตอนนี้คนเยอะมากนะคะทั้งสื่อทั้งแฟนคลับหรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะเขาเจอเขาก็แวะดูนะเท่าที่เกดเห็น เขาก็ยืนดูแล้วเขาก็เนี่ยแบบต่างชาติอะให้ความสนใจเมื่อกี้เกเห็นนะคนญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้หน้าหน้าญี่ปุ่น ส่งลูกแรก
มุมโคตรดี
อะไรคะ
พี่ต้อม
เออพี่ต้อมเลยตรงกลางพอดี แต่ไม่ได้อ่าทุกคนจะไม่ได้ยินสัมภาษณ์นะคะเพราะว่า เขาติดไมค์ ตอนนี้ชาลีกำลังบอกว่าไมค์ทั้งหมดนี้เอาไปขายได้ไหม
จะจบพุทงอน เดี๋ยวเขาหนุน ออยออยไอพาราดอกถึงห้องแล้วอ่ะอ่าอากาศขออากาศหนุนด้วยนะออย
เดี๋ยวมาดิ ขอบแม่ทับและร้องเพลงชดเชยด้วยคืนนี้ <laughs> อารมณ์ค้างเหรอ
พี่ออยพี่ออย
ทุกคนชาลีดีมากทุกวันทุกวัน
เนี่ย
เหมือนทุกๆวันเขาจะอัพความหล่อของเขา
แฟนคลับเสร็จนะครับ
งง
แล้วก็กลับปีหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
ทำอะไร
แน็กชาลีนะครับ
ชาลีหล่อขึ้นทุกวันอะ
ตรงนี้ก็มีความรักมีความรัก
เออมีความรักแล้วมัน เออใช่ออร่า เฮ้ยขยับตีน <laughs> No
ตกใจเหรอ
ขยับตีน Go Japan girl <laughs> no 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 คน in love
โอ้ยตัวเมื่อกี้
เฮ้ย หนูเกตใครว่าชาลีไม่ดังเออใครว่าตีปักมันตีปักแตก พี่กัดคะ <laughs> พี่เพิ่งเลิกงานน้องเกตโอ้ยเอา ตอนนี้เออเดี๋ยวงานเหมือนกำลังจบนะคะทุกคนจบแล้วแหละเขากำลังสัมสัมสัมภาษณ์สื่ออยู่ พี่กาด ฟังเสียงในช่องถ่ายติดเกตด้วยช่องไหนเหรอคะ ก็อัดคลิปบ้างหูไปเลย ต้องไว้บ้างนะ เก่งมากมากเก่งมากมาก
เดี๋ยวค่อยเอาแล้ว
อืม
ผมแบตจากแปดสิบอัดคลิปเหลืออยู่ห้าหก
อะไรจากอะไรนะ
แบต จากแปดสิบ
เฮียฉันฉันเสียบไปด้วย
เหลืออยู่ห้าหก
ดูดูล้อมันปังฉันเคย พี่ปูอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่เห็น อยู่กับแม่เลยบอก
อืมแม่อยู่ไหน
เห็นที่ดูจากเขานู่นตอนนู้นอ่ะเขาข้างหลัง
อืมไม่จะไปข้างหลัง
เห็นมีคนถ่ายรูปกับแม่
วันนี้ทำได้ดีมากเสียงวันนี้ทำได้ดีมากค่ะเสียงกามิน พาราดอกไปไหนแล้วเหลือแต่จะอ้าวพี่พาราดอกกลับแล้วนะกลับแล้วเนาะออกไปแล้วพี่พาราดอก
ใคร กลับแล้วกลับไปแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
เป็นเหมือนฝั่ง
อ๋อขอบคุณนะคะที่ กดใจส้ม เกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรค่ะแต่ว่า ทุกคนบอกว่า
ด้านนอก
ชอบให้มีใจส้ม เอ่อใครมี เขาเรียกว่าอะไรนะใครใจดีก็กดใจส้มให้หน่อยละกัน <laughs> ไม่รู้เลยเหมือนกันไม่รู้ว่ากดแล้วมันได้อะไร คุณเก๊ผมอยาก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 คุณเก๊ผมอยากได้เสื้อรอบใหม่เรื่องเสื้อเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเดี๋ยวเก๊เปิดแล้วเก๊ก็แจ้งทีนะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหล่อมากใช่ทุกคนชาลีเหมือนหล่อขึ้นทุกวันอะหล่อขึ้นทุกวันทุกวันเก๊ก็งงเหมือนกันนะบางทีอะอุ้ยใจส้มครบหนึ่งพันแล้วขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้แฉ พรุ่งนี้แฉ
ออกไหมคะ
เออถ้าไปจิมเอ็มเออเดี๋ยวต้องคุยกันต้องถามพี่ปูนะคะว่าเขาอนุญาตให้แฟนคลับไปไหมเพราะว่าถ้าไปกันเยอะมันจะเขาจะให้เข้าหรือเปล่าอันนี้เกไม่แน่ใจแต่ว่าพี่ปูก็ไม่มีแจ้งนะว่าให้แฟนคลับไปได้หรืออะไรเกก็เลยแบบว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้ก็ลองถามพี่ปูให้
โอเคค่ะเชิญค่ะ
หล่อมาก yes เจอพี่มาตาม มาเยอะจังใช่สื่อตอนนี้สื่อแบบ ไปรอด้านนอกไปนะ วันนี้มีหัวใจปะพี่มือ
ฮะ
มีหัวใจปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหมือนกัน มีเรื่องสามทุกวันค่ะ โอ้ยพรุ่งนี้รายการแฉเนี่ยฉับช่ำช่ำช่ำ
เฮ้ย สาวชุดดำ
เฮ้ยแต่คนนี้น่ารัก พี่เคเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ดูเลยต้องดูเลย
เออใช่ทุกคนถ้าสมมติว่าทุกคนจะดูเออว่าเขาสัมภาษณ์อะไรต้องไปดูช่องสื่อหลักๆอ่ะทุกคนเกไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะเออเห็นแล้วหนึ่งเลยคือ
ไม่เป็นไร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 
พลัง อะไร
เจอโจทย์เก่าแล้วด้วยเจอสาวชุดดำ
ฮะ <laughs> อุ้ยยาดม ถามน้องข้าวฟ่างก็ได้ค่ะ อ้าวพี่ปูไม่ได้มาเหรอเอาแล้วใครมา ใครมานะ
ใครมา
พี่ปูไม่ได้มาแปลว่ามีคนมาแทนใครใครมาแทน ไลฟ์อยู่ครับอ๋อโอเค จี เอ็ม ไลฟ์อยู่ ผู้ช่วยอ๋ออยู่ไหนอะ
แบ่งปัน
อ๋อแม่มาแม่กับผู้ช่วย
นี่ปะพี่วีปะ
ป้าติ๊ง ป้าติ๊งกับแม่มา
เห็นเห็นเห็นถ่ายพี่วีมาอยู่
เออใช่ พี่ ผู้ช่วยพี่ปูสำนานมากทุกคน แม่ไปแม่ไปต่างประเทศอ้าวพี่สาวมาพี่ติ๊งมาเหรอป้าติ๊งมาเหรอ
ไม่เห็นนะไม่เห็นเลยไม่เห็น
ฉันชอบเรียกฉันชอบฉันชอบเรียกว่าพี่ติ๊งอะคือเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้แก่ไง
ไม่รู้
<laughs> ฉันเผลอเรียกพี่ติ๊งพี่ติ๊งแม่เออป้าติ๊งเหรอป้าติ๊งมาเหรอ เกดไม่เห็นใครเลยนะคะทุกคนเพราะเกดอยู่หน้าเวทีเกดเต้นอยู่ เกดยังไม่เจอแม่ยังไม่เจอป้าติ๊งยังไม่เจอ
ไม่เจอใครเลย
เอ้ยไม่เจอใครเลย <laughs> อยากเห็นข้างหน้า ข้างหน้าไหนอะอ๋อข้างหน้าข้างหน้าชาลีเหรอมันเป็นสื่อค่ะทุกคนข้างหน้าเป็นสื่อนะ <laughs> เมื่อกี้อยู่ข้างหน้าเลยอ๋อ สามนานมากใช่ มีเรื่องให้คุยทุกวัน ทีมนาทีมงานพี่แน็กยืนข้างหน้าเกตอ้าวเมื่อกี้เกตไม่ไม่ทันดู เมื่อกี้ทีมงานชาลีอยู่ข้างหน้าเรา แต่เมื่อกี้เกตไม่ทันดู แฟนเขาไม่มาหรอแฟนเขาวันนี้แฟนเขาทำงาน
สามนานจังรอบนี้
เสื้อขาวลายจุด
ฮะ
ๆนี่เหรอ ไหน คนเกตก็จำทีมงานชาลีได้ไม่หมดหรอก <laughs> ใช่ใช่ อ๋อนี่เหรอ นี่เหรอทุกคน ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค ต้องถามเขา
ร้อนหู
ใช่ใช่ใช่ ใช่นี่ไงทีมงานชาลี
อืม
ทีมงานชาลีอยู่นี่
อืม
พี่ผู้หญิงอ๋อใช่ค่ะพี่ข้าวฟ่างโอเค แต่แต่ สื่อเยอะมากทุกคนก็เลยแบบว่าอาจจะสำนานหน่อยนะ เพราะมีคำถามทุกวัน <laughs> ใช่เก็ตง่วงแล้วค่ะทุกคนตอนเนี้ย
เฮ้ยไอ้ญี่ปุ่นคนนี้แม่งส่งยูนิเวิร์สให้ลูกเลยห้าลูกกันแล้ว
ไป ติดใจ
ไม่รู้
เขาบอกว่าโดนตก แต่ถ้าโดนตกก็ถือเป็นเรื่องดีนะ
อืม
จริง ติดเธอไม่ไหว ดูช่องทีวีพูอ๋อทีวีพูใช่ทีวีพูน่าจะชัดนะทุกคนแบบว่าพวกสื่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาจะมีไมค์ไงนะไมค์ที่วางข้างหน้าอย่างเกสไม่มีนะทุกคนถ้า
พี่ครับ
ครับ
มีปากกาเมจิกไหมครับ
ปากกาเมจิกเหรอ
ผมได้พี่แน็กชาลีเซ็น
พี่มีปากกาทองเอาไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้ให้เซ็นตอนไหนตอนออกมาเหรอ
ครับ
โอเคได้
พี่รู้ไหมครับเขาให้เซ็นไหมครับ
อะไรนะ
เขาจะให้เซ็นพี่รู้ไหมครับ
ต้องเออต้องต้องให้เขาสั่งเสร็จก่อนนะเดี๋ยวก็ลอง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก
พี่ก็รออยู่เหมือนกันนะหนู
นั่นไงมาอีกลูก
พี่ก็ยืนรอกันไปเลย
พี่อยู่แก๊งอะไรครับ
ฮะ
พี่อยู่แก๊งอะไรครับ
องค์บาก พี่อยู่แก๊งอะไร
มี
เราอยู่แก๊งอะไรแก๊งเถื่อน <laughs> แก๊ง
แกงไม่เต็มบาท
พี่อยู่แก๊งอะไรดีอะ
พี่คืออันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ลิปแบนค่ะ
พี่เป็นของอะไรครับ
ฮะ
พี่เป็นของอะไร
เป็นของทีมของทีมทีมแบบเอ่อชาลี
ของทีมจะ
gamin
ใช่
ที่ไปขโมยเข้ามายาก
ยังไงวะเนี่ย เอาอะไรเอาลายเซ็นหรือเอาอะไร ลายเซ็นหรือเปล่าเอาไปทำไมเอาไปเบิกแบงก์เหรอ
เอาอะไรเซ็นเอาไปเก็บ
โอ้ว้ายไม่ทำไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> ไม่มีมูลค่าเพิ่มมาเก็บไว้ในตู้
<laughs>
ตอนไหน
น้องอยากน้องอยากได้ลายเซ็นชาลีนี่นี่พี่มีปากกา
เดี๋ยวค่อยไป ดู ในไอ้
แล้วขอ
เซ็นตรงหน้าผากแล้วไม่ต้องลบได้ไหม
อ่า
เนี่ยให้ให้พี่กาดเขาเซ็นให้ก็ได้
เออพี่กาด
มามา
อ่าอ่าอ่าปากกาปากกาปากกา อ่ะไม่ใช่ น้องอยากได้ลายเซ็นเอาลายเซ็นพี่ก่อนไหม
เอาเอาพี่ แน็กชาลีก็พอ
พี่แน็กชาลี
เอาแฟนฉัน
เอ้ยเขาเล่นเขาชื่ออะไรในเรื่องอ่ะ
หน่อยหนาปะ
เจี๊ยบ
เอ้ย
โอ้ เออแฟนพันธุ์
เจี๊ยบกับโรสปะ
เฮ้ยได้เป็นแจ็คหรือเปล่า
เจี๊ยบกับน้อยหนา
เอ้ยเขารู้เยอะกว่า
ไอ้
เอา
น้าว่าเธอมาผิดคนแล้ว เนี่ย
อ้าว
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยแนทแนทชามะนาว
ไม่ใช่
ไม่ใช่แนทชาลีนะ ใช่เหรอ
เพราะเขาหลอก
อุ้ย
เราอย่าแอบแฝงมาว่าเราเป็นเกย์นะ ไม่นะเออ
พี่อยากเป็นเกย์
ไม่ได้เป็น
เจี๊ยบกับโรสหรือเปล่าเรารู้จักแฟนพี่แน็กเปล่า
ช็อก